สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ วันนี้มากับ รายการ มีกล่องมาอีกแล้ว มาดูกันดีกว่า นะ อยู่ทางไหนแล้วเนี่ย ฮึบฮึบ เปิดคัตเตอร์พอให้ชื่นใจให้มีเสียงก่อน พอใจแล้วครับ ชื่นใจแล้ว กล่องดำลายคาร์บอนไฟเบอร์ ซี คิว ที สามหกหนึ่ง degrees เปิดดูกันเลยนะ สีเขียว สิบเอ็ด สี่สิบห้า สองเก้าศูนย์ สองจุดห้า เห็นไหมฮะ รองเท้าจีน ซี เอ็ม เขาจะแกว่งไปแกว่งมานะ ผมถึงไม่แนะนำ นะ ดู อี ยู ยิ่งเบอร์ใหญ่ๆเนี่ย ดู อี ยู ได้เลยนะ มันจะไปเพี้ยนที่เบอร์ เบอร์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 สี่สิบสอง สี่สิบสองเนี่ยจริงๆทั่วๆไป ถ้าเป็นรองเท้าทั่วไปมันจะเป็นเบอร์แปดครึ่ง แต่รองเท้าจีนจะเป็นเบอร์เก้านะ มันจะแบบ นิดๆน่ะต้องต้องถามเป็นคู่ๆกันไปเลยนะก็ก็ทักมาถามได้นะ อ่ะมาดูกันสิ ฮึบ นี่ มันคืออะไรสาม หกหนึ่ง degrees Flame สามจุดห้า สีเหมือนกันไหมเอ่ย อ่ะ พี่น้องสีเหมือนกันเดะ อุ้ย มุมนี้เหมือนรองเท้าอะไรฮะ คล้ายๆ Vaporfly สอง มากๆนะ โทนสีเอามาเทียบกันนิดนึงนะ ชั่งน้ำหนักหน่อย Flame สาม อ๋อ Flame สามถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะหนักสองร้อยสามสิบนะพอดีอันนี้ผมเปลี่ยน insole แล้วเราคบกันได้แล้วนะกับ เจ้านี่นะผมคบไม่ได้อยู่พักหนึ่ง สอง ร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบเอ็ดนะสองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบเอ็ด อ่ะดู ปึ๊บ ซี คิว ที Flame นะ ซี คิว ที Flame คือ โฟม ที พี อี อัดเม็ดนะเป็นโฟมเม็ด อัดด้วยกรรมวิธี Super Critical พอง ขึ้นนะไม่ใช่โฟมไนลอน นะ ฮึบ อ่ะดูโครง เทียบกับรุ่นเดิมก่อนนะ ต่างไหมต่างไหม อ่าไม่ต่างแฮะ ที่ต่างกันคืออ่ะมี pull tab pull tab ของเขา ดึงได้ อ่าเหมือน Furious นะ ดึงได้สบายสบายนะครับ เปลี่ยน upper จากแบบรูๆแบบนี้นะครับ เป็นคล้ายๆผ้ามุ้ง นะดูจะระบายขึ้นเบาลงนะเขาเน้นน้ำหนักเบาลง ลิ้นแบบเดิมไหมลิ้นบางแบบเดิมนะครับ นี่ ไม่มี การเย็บลงพื้นแต่อย่างใดนะเพราะว่า โครง overlay เขาค่อนข้างแข็งแน่นนะนี่นี่นี่ดูตรงนี้มันรัดเท้าพอแล้วนะไม่มีความจำเป็นจะต้อง ไปใส่ overlay หรือ gusset นะในความคิดของเขา การล็อกเท้าต่างไป นะครับ สามจุดศูนย์ มีแค่ก้อนหลังก้อนเดียวในขณะที่ สามจุดห้า นี่ มีก้อนหลังและมีก้อนด้านข้าง ปึ๊บ นี่นะครับ ด้านนี้มีไหมอ่ะ มี มีทั้งสองด้าน นะ ก็รวมเป็นสามชิ้นน่าจะเพิ่มความกระชับส้นมากขึ้นรุ่นเดิมไม่ได้มีปัญหาเรื่องล็อกส้นอยู่แล้วนะ เชือกเป็นเชือกแบบนี้ นะแบนเล็ก หยัก เจาะรูมี runner loop อันเนี้ยเท่าที่ผมดูด้านหน้าคือให้ลมเข้าได้นะครับด้านส่วนด้านข้างเนี่ย เน้นการ มันผมว่ามัน กันน้ำนิดๆนะเอาตรงๆตรงนี้กันน้ำตรงนี้มีรู พวกรูแบบ เห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยรูแบบนี้ก็คือลมเข้านะ เอ่อ มีอะไร insole insole เดี๋ยวนะวัสดุเดิม ผมว่าเดิมนะแต่หนาขึ้น นะหนาขึ้นชัดเจนของเดิมคือหนาขึ้นประมาณเท่าหนึ่ง เขาบอกว่าหนาขึ้นมิลหนึ่งแต่ผมว่าหนาขึ้นมากกว่า เก็บงานภายใน เรียบร้อยดี สิ่งที่เปลี่ยนไปนอกจาก เอ่อนอกจากนอกจาก นอกจาก upper แล้วนะครับเขาบอกว่า outsole เปลี่ยน นะเดี๋ยวมาดูกันผมก็ยังไม่ได้ดูนะดูไปพร้อมกันจริงๆ insole เขาติดกาวนะ ตรงนี้มีแถบสะท้อนแสงด้วย อ่า นี่ จุดใหญ่ ดูอันนี้ก่อน อันนี้ สามจุดห้า อันนี้ สามจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ เนี่ย ถ้าเราเห็น เขียวๆเนี่ยมันคือเป็นผ้านะ แล้วเขา เอาโซเนี่ยเขาเจาะรูพุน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 แล้วสีเขียวเนี่ยเป็นผ้าที่วางไว้ก่อน แล้วค่อยเอาเอาโซแปะลงไปทีหลังนะครับ มันจะเป็นเม็ดๆแบบรองเท้า flat racing พวก Mizuno Asics อะไรแบบนั้นนะ แบบแกรกๆรองเท้าดังแกรกๆนะตะกุยมัน ทนนะ แต่คู่นี้วิ่งน้อยวิ่งไปแค่หกสิบ อ่ะ เปลี่ยนมาเป็นอันนี้ ของ สามจุดห้า เต็มไม่มีผ้าอยู่ข้างในละนะ ไม่ได้เจาะรูทะลุ แล้วก็ ลายดอกอ่ะมัน จริงๆแล้วอ่าเปลี่ยนเปลี่ยน นะเปลี่ยนลายดอกนิดนึง ลายดอกมันจะ มันคมน้อยลงเนี่ยเอามือลูบแบบนี้ สังเกตเสียงมันจะ เนียนมือขึ้นนะแล้วก็ลูดแล้วมันจะติดมือน้อยลง แต่ความเหนียวอะมากขึ้นนะอันเดิมอะมันจะรู้สึกสากแข็งกว่า รองเท้าคู่นี้เขาบอกว่าใช้ คาร์บอน ยี่สิบเจ็ด กรัมในการผลิตรองเท้าหนึ่งข้าง นอกนั้นมีอะไรเปลี่ยนอีกเปล่า แผ่นผมว่าแผ่นเดิมนะ แปดสิบหก ดี เก้าสิบสอง ดี ตัวหนังสือเหมือนเดิม การเคลือบลายแผ่นเหมือนเดิมนะ พื้นแบบเดิม ไม่มีเปลี่ยน ทีนี้มาดู ความนุ่ม นุ่มไหม อืม ผมว่ามันนุ่มๆหนึบๆนะ มันไม่ได้โปร่งมาก สไตล์เดิมอ่ะ อันนี้เป็นปีกคาร์บอน ใช่ไหม ไม่มี อ่า ใช่ ตรงนี้เป็นปีกคาร์บอน นะ ช่วยเพิ่มความมั่นคงเวลาลง ก็จะไม่เป๋ไปเป๋มา ลงมาแล้วมันจะอยู่นะครับ เน้นให้ถีบออกไวๆ ตรงกลางเป็นช่อง window แบบเดิมนะ ไม่แตกต่าง สามารถมองทะลุได้ว่างั้นเถอะ เห็นไหมฮะ เห็นฝั่งตรงข้ามนะ อันนี้ก็เช่นกัน เห็นไหมฮะ เห็นฝั่งตรงข้ามนะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับจุดใหญ่ใจความของ midsole นะครับ เปลี่ยนแค่เอาโซเฉยๆ อ่ะ ความนุ่ม ลายเดิมนะ ไม่ได้เปลี่ยนลาย ไม่ได้เปลี่ยนโมอะไร จะนุ่มแค่แถวนี้ นี่นี่ บิด ผมว่าเหมือนเดิมเนี่ย แผ่น ดีด ตรงกลางนุ่ม นะแผ่นตรงกลางเขาจะอ่อนเป็นพิเศษด้วยความที่ว่ามันมีช่องนี้ด้วยมันก็จะให้ตัวได้เยอะกว่า ช่วงท้ายแข็งแน่น นะ อ่ะดู สามจุดศูนย์ อืมเปลี่ยนนะ ด้านหน้าเหมือนทำให้บางลงแล้ว แผ่นด้านหน้า ของ สามจุดห้า นุ่มกว่านะครับความมันอาจจะน้อยลง อืมตรงกลางก็แข็งกว่า นะสรุปคือ สามจุดห้า อ่อนด้วยแผ่น ชัดเจนนะอ่อนด้วยแผ่น มาดูโฟมนิดนึง เดี๋ยวผมจิ้มให้ดู จิ้มตรงเลขยี่สิบเจ็ดนี่แหละ
ได้ สี่สิบสาม นะครับ
วัดชอคู่นี้กัน กดตรงเลขยี่สิบเจ็ดนะกดที่เดียวกัน สามเก้าจุดห้า แสดงว่าโฟมนิ่มลงด้วยนะครับแล้วก็ สามเก้าจุดห้า สี่สิบสาม นะโฟมนุ่มขึ้น แล้วก็ อินโซลหนาขึ้น แผ่นอ่อนลง นะ แผ่นอ่อนลงแต่ผมว่าแผ่นมันดีดขึ้นแฮะ เนี่ยอ่ะแผ่นมีสปริงขึ้นนะอันเดิมมันจะแบบ ไม่สปริงจัด โอเค นะครับขอบคุณ ที่ติดตามมนุษย์ตะขาบนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมนุษย์ตะขาบคนบ้ารองเท้า นะ กับสามหกหนึ่ง Flame สามจุดห้า โอเคครับ